ลองเปิดดูหรือยัง
คือเขาเขาบอกว่าเขายังไม่เขียนกฎแต่ผมไม่ถามมาเขาบอกว่ามันอยู่ในหมวดเฟรมก็คืออุปกรณ์งานบ้านผมก็คิดว่ามันมันปล้นได้ครับ
คือเฟรมคือเฟรมเฟรมมันมันอยู่งัดบ้านเหรอเฟรมมันมันงัดบ้านได้เฟรม
บาบาบาเรียวอะไรพวกนี้
เอออันนั้นมันมีเขียนอยู่แล้วแล้วไทเทเนียมมันมีเขียนไหม
จะยึดตามตำรวจหรือยึดตามกฎครับ
ไม่มีเขียนครับพี่ไม่มีเขียนครับ
ดูแล้วใช่ไหม
ใช่ครับพี่
ทำไมไม่ไม่ดูกฎกันเอาว่ามันมันมีไหมในกฎตำรวจอ่ะ นี่ถามผอบอมาเหรอ
คนคนไหนไปถามอ่ะ คนไหนที่ไปถามอ่ะ
ถามตำรวจที่ปกตินะครับ
แล้ว รับผิดชอบยังไงครับมันไม่มีอ่ะผมไปดูมามันไม่มีในกฎตลอว่าของงานดำอ่ะ เนี่ยกำลังหาอยู่ดูในหมวดเฟรมปืนหรืออะไรอ่ะอยู่ตรงไหนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมให้น้องมาคืนให้ก็ได้ครับพี่เกต
ปล้นไปกี่อันนะครับปล้นไปกี่อัน
น่าจะห้าอันครับเห็นเพื่อนบอกมาว่าปล้นไปห้าอัน
ใช่ไหมเนี่ย
ถามถามแล้วใช่ไหม
สี่อัน
สี่อันสี่อันครับพี่สี่อันสี่อันครับสี่อัน
ถามถามถามหมดแล้วใช่ไหม
บกกันเองนี่หว่า
ฮะ
ชัวร์ไหมสี่อัน
ชัวร์ใช่ไหม
ชัวร์ไหมครับชัวร์ไหมครับสี่อัน
ชัวร์ครับชัวร์ชัวร์ครับชัวร์ครับพี่
ชัวร์แล้วใช่ไหม
ว้าย
คนได้ไปเอาไปตีเองหมด
คิดเยอะ
มันก็โกหกดิขโมยของก็ไม่ตรงอีก ไอ้มึงเตือนความจำไอ้หาความจำให้เขาหน่อยดิว่าเขาเอาไปกี่อันอะถามเขาดิ
มึงไม่จำหรอไอ้เหี้ย
ทำไมมึงถึงไม่ตอบ
มึงไม่จำหรอ
หมอช็อตอีกแล้ว
คือมันสวนใช่ปะพี่มันต่อยผมอ่ะเนี่ย
นี่อะไรของมึง
วะไอ้สัตว์อันนี้โฟนเปล่า
โฟนนี่โฟน
โฟน
มึงโดนมาแล้ว
แก๊งมึงอ่ะ
เออไอเจโดนไปไอเจ ไอเจอยู่ไหนเจอยู่ไหน
ไม่พี่เขาเอาไปขายแล้วเปล่าอะไรเงี้ยพี่ชาย
อะไรนะ
เอาไปขายหรือเปล่าเหลือสี่
ไอเจอ่ะไม่ไม่ไม่ไอไอเจอ่ะมันมันโดนป้อมไปกี่อัน ไอเจโดนไปห้าป่ะ
ลืมไปแล้วเหรอ
ไอเจโดนไปห้าตัวเองไอเจโดนไปกี่อัน
เขาคนเดียวคนอื่นไม่เคยแพ้
ตัวเอง
ว่าไง
ไอเจโดนไปกี่อัน
ไม่รู้อ่ะ
หัวเบอร์เกอร์เลเฮอร์กูว่าใคร
เดี๋ยวถามมันนะ
อยากดูนะ อยากให้คนดูดูด้วย
เห็นมีคนถามเรียกผม
เออมึงโดนไม่กี่อัน
ไปห้าพี่
มึงโดนห้ากูโดนสี่เป็นเก้า
พี่เอาพี่โดนด้วยถูกไหม
กูโดนสี่เป็นเก้าเก้าอัน
แล้ว
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
แล้วบอกว่าโดนไปแค่สี่ อืม
โอเคพี่โอเค
ขอตบหน่อยนะครับขอบคุณครับ ยังไม่ได้ตอบรับเลยครับหมอ
ให้หมอเอาเอาไปเลยครับหมอ
โอเคครับ
ครับ
พี่เกตแล้วแล้วก็เรียกเขามา
ไม่หมอชุบตรงนี้ไม่หรอพี่มันไม่ใช่
เยสมา
ให้เขาไปเลยให้เขาไปเลย
โหลเรียกมาใหม่พี่เกตเรียกมาใหม่
เดี๋ยวเรียกเรียกใหม่
ฮัลโหลปะ
เอารถได้
ร้อย
ให้ผมขอลองขับหน่อยดิมันแรงปะ
อ่ะคนดูดูนะ มันไม่มีเว้ยเนี่ย คนดูเห็นปะมันไม่เห็น อ่ะเนี่ย สปริงฟอนไฟกิฟบาเรียลเฟม เนี่ยโรลเลอร์ทิกเกอร์ เนี่ยยากันยาตันมันไม่มี เนี่ยไดเดอร์ไม
รถไม่อย่างแรงอ่ะ
แล้วแหละ
รถไม่อย่างแรงอ่ะเดี๋ยวคัสสี่ร้อยอ่ะ
อันนี้รถอะไรเนี่ยพี่ พี่โด
รถประมูล BT ปะไม่รู้อะ
โซลาโซ่ปะเนี่ย โซลาโซ่วันเทนปะ
โลฮานเรียกเรียกมันใหม่ดิไอเจมาแล้วมีคนโดนอีกอันหนึ่งปะใครบอกมีใครโดนอีกอันหนึ่งเหรอ คือโดนแค่เก้าอันใช่ปะ ไอเจมันไปงัดบ้านเหรอหรืออะไรของมันวะ ไอยไม่ต้องมีใครตอบกับกูหรอก
เจมส์บ้านพี่เก
บ้านหรือบ้าน
เออ
มันไม่รู้กันไง
เอาแล้วเจมันไปให้ใคร
ถูกถูก ถูกถูก
แบบพี่ชนแบบพี่ชน
อย่างนี้แหละผมบังตาเกิน
เออมองไม่เห็นด้วยไทเทเนียมแม่งมีกี่อันน้องไฟผมบังตา
ไอ้ฟิกไปทำทรงนี้ดิฟิก
เอ้ยตรงนี้เหมือนพี่ตั้มเลยสมัยก่อน
เราอะไรตั้มมันเคยใช้อยู่สีดำไอ้สีดำปะ
เออมันมันเคยเห็นอยู่พี่ตั้ม
เนี่ยทรงเนี้ยเหมาะที่จะคุยกับ story เดือดๆมาก
ฮัลโหลปะ
เจงทำบ้างปะล่ะ
เตามีเหรอไม่มี
เหมือนชอบนะทรงเนี้ย
เทสดีจัดเลย มัน
ไปต่อ
ตรงนี้นะแล้วก็ใส่ ไอ้ คาบเป๊ปอะ
กล้าไป
เออนั่นแหละคล้ายๆกัน
ชอบอะไรนะเป๊ป
เป๊ป
เป๊ป
เป๊ปกับไป
อล่าไงเป๊ปกับเฮดอล่า
เออคล้ายๆกัน
อ๋อ ไปกันจ้ะเป๊ป แล้วแป๊บอ่ะ ที่มึงชอบพูดอ่ะแป๊บแป๊บอ่ะแป๊บนึงอ่ะ
อ๋อ ก็แป๊บแป๊บแป๊บหนึ่ง
แป๊บแป๊บทาครีมอยู่
ไอจีนมึงจำไอโฟนไม่ได้หรอเมื่อกี้เนะฮะมันสู้มึงเหรอ
เออมันสู้ผมดิแม่งมันต่อยผมไอ้เหี้ย
ไอโฟนมึงก็ตลกเนาะไอ้เหี้ยมึงไปยืนฝั่งนู้นแล้วมันสู้มึงเหรอ
เออมันมันยืนฝั่งโน้น
ขายขำจัดเลย
ไม่ได้ขายมาแจกฟรี
เอาเข้ามาแล้วด้วยเนี่ยโอ้ย
เข้าไปด้วยเหรอ
เหมือนชอบเนาะ
ชอบชอบชอบ
เออมันชอบทรงเนี้ย
คือชอบตรงข้างหลังเนี่ยมันแบบเกรียนอะ
โอ้เกรียนเหรอ
เนี่ยไอ้ฟิล์มดูข้างหลังดิ
ของไอฟิกก็ไม่แตกต่างกันหรอก
ไม่เกรียนครับมีดำๆเห็นไหมเนี่ย เขาเรียกว่ามีจอน
เอาฮาตลอดเลยพี่เกต
ฮัลโหลครับ
ครับพี่เกต
จำพอจำอะไรได้มั่งไหม
จะจำได้แล้วพี่เริ่มจำได้แล้วครับพี่
จำว่าไงครับ
มันปล้นมาทั้งหมดเก้าอันครับพี่
อ่าแล้วเมื่อกี้ก็ถามแล้วไงว่าว่าว่ากี่อันละ ปล่อยให้ถามสองสามรอบนะ
มีเพื่อนอีกคนหนึ่งครับพี่ผมเพิ่งมันบอกว่ามันมีในตัวผมเพิ่งรู้จากมันมาพี่เมื่อกี้
งานอมนี่ว่ะ
ผมผมเห็นในตู้ในตู้ที่เขาไปยันในตู้บ้านมีเสียงเนี่ยพี่ผมเลยแบบมาบอกพี่เสียง
คือคนหนึ่งมันยังไม่ถึงบ้านนะพี่
อีกคนหนึ่งมันยังไม่ได้ถึงบ้านเนี่ย
ก็เมื่อกี้ปล่อยให้ถามแล้วไงใช่ไหม
ใช่ครับพี่ใช่ครับ
ไม่ได้ไม่ปล่อยให้ถามปล่อยให้ถามหลายรอบนะ
ไม่คนหนึ่งไม่ไม่ไม่อยู่ตรงนี้ด้วยพี่
เขาไปไหนครับเขาไปเล่น airdrop เหรอ
ไม่ใช่ครับมันมัน cast เพิ่งมามันเพิ่งมา
อันนั้นมัน
อ่ะมันอันนั้นเป็นปัญหาของผมพี่ไม่ไม่เกี่ยวครับพี่
อืมก็ใช่ไง ลืมเปล่า อาจจะอาจจะอาจจะรู้อยู่แต่ว่าอาจจะจำไม่ได้เปล่า ไม่มีแบบไอ้กูปล้นนั่นปล้นนี่กันมาเหรอ
คือปล้นปล้นเสร็จใช่ไหมพี่ผมก็มารวมบ้านแล้วเห็นบอกว่าได้มาสี่อันอีกคนนึงมันเพิ่งโผล่มามันอยู่ดีบอกว่ามันปล้นได้มาห้าอันเหมือนกัน อันอันนี้ผิดผิดที่ว่าผมเองครับพี่
แล้วจะรับผิดชอบยังไงครับ
เป็นเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องคืนคืนให้ก่อนได้ไหมพี่เก้าอันแล้วเดี๋ยวผมคุยกันว่ารับผิดชอบพี่เพิ่มยังไงได้ไหมพี่
ลองลองคุยดูครับ
งั้นเดี๋ยวผมขอคุยแบบนั้นนะครับพี่ ไม่มีอ่ะเพิ่มเข้ามากัน
หลวงปู่โต๊ะสวัสดีครับหลวงปู่โต๊ะ
โต๊ะ
หลวงปู่โต๊ะสวัสดีครับ
ครับปิดตาเหรอ
เยอะนะเยอะนะบอกก่อนนะโดนนะ
กู
คิดเยอะ
ไลท์มึงหวั่นอะไรกูอยู่กูอยู่ห้าคนกูก็จะเปิดด้วย
โอ้โหพูดไปงั้นแหละ
เออมึงอย่ามาหวั่นได้ปะเออ
ไม่มีใครว่าหรอกพี่
มึงไม่อยู่อามึงไม่อยู่อาชูล่านะมึงอยู่แต่บนเฮดนะ
เอางี้เดง story นี้ทุกคนต้องใช้ทรงผมนี้นะ
พูดถึงอะไรอ่ะอาชูล่าเหรอ
เป็น อาชูล่าไปดูดิอะ
โอ้ย
เออเออเอาโดน
เตงชอบเนาะเหมือนชอบเนาะ
ถ้าพูดถึงอาชูล่าขาดน้องรักติ่มซำไม่ได้เลยนะ
คิดเยอะ
วันนี้วันอะไรอ่ะ
บีทีมันจะขำตัวเองป่ะเวลา
เยอะดิคนนอนเล่นตีพุงเนี่ยไม่มา
ขำไหมเหรอ ยังคิดว่าขำปะ
เขาเขาเป็นบีทีเขาขำ
รถลมนะรถลมนะไปเก็บรถดิ
ใครไอ้รถใครอยู่ที่ในกระดาษเบิกมานั่งรถเดียวรถลบ
ยืมยูโรแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ไปเบิกทำไมพี่เกต
เอาเดี๋ยวรถมันล้มไงมันก็เบิกมานั่งไว้เด
ให้มันอยู่ในนั้นแหละ
คืออะไรเนี่ยพี่
ไม่รู้ความมันเว้ยเอาจริง
มาแล้วมาแล้ว
มันจะเปิด
มันมันขวางนะขวางนะเฮ้ย
ขวางนะขวางนะ
แน่สเก็ตเดินหลับหลัง
ไม่ไม่มึงฟังนะ story นี้นะมึงทำผมทรงนี้ได้นะ
เอ๊ะอะไรมึงเอาเกินไป
ให้แกทำเป็นคนเดียว
ฮัลโหลครับพี่เกต อยู่อยู่ไหมครับพี่
อยู่ครับ
เป็นเป็นอย่างนี้ได้ไหมพี่เดี๋ยวผมให้น้องอ่ะที่ปล้นไปเก้าอันมาคืนส่วนของเก้าอันนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวผมเป็นจ่ายค่าเสียเวลาพี่ให้อีกเก้าอัน เพิ่มจากอันนั้น คืนของเก้าอันแล้วก็จ่ายตังค์ให้อีกเก้าอัน ได้ได้ไหมพี่
จ่ายเพิ่มอีกเก้าจ่ายเก้าอันแล้วก็เสียค่าเสียเวลาเก้าอันใช่ไหม
ก็คือคืนพี่อะเก้าอันใช่ไหมครับที่ปล้นมา
อืม
แล้วก็แล้วก็เหมือนให้พี่ในอีกเก้าอันนะแต่เป็นจ่ายเป็นเงินนะครับพี่เข้าเข้าใจไหมครับเหมือน feel แบบว่าผมซื้อพี่เก้าอันแต่แบบผมไม่เอาของอะผมให้ตังค์พี่อย่างเดียว
อืม
เป็นเป็นค่าเสียเวลาพี่ไป
งั้นขอ ขอเป็นอย่างนี้ดีกว่าค่าเสียเวลาที่จะคืนให้เก้าอันอะเอามาให้ แล้วของไม่ต้องคืนซื้อไปอีกเก้าอัน
ก็คือผมมาซื้อพี่เพิ่มไปเก้าอันถูกไหมพี่
อะไรเอ็ม
อะไรเอ็มเก้าอัน ได้ได้พี่แต่แต่ผมขอเป็นจบจบจากที่ผมเล่นกับพี่ก่อนได้ไหมพี่เพราะผมตอนนี้ก็เตรียมของเล่นกับพี่เหมือนกันอีกสามวัน
พี่เกณฑ์สุดท้ายผมก็ซื้อของพี่ตลอดอยู่แล้วพี่ ผมไม่ได้ซื้อเลย
อันนั้นมันก็คนละส่วนถูกต้องมาล่ะซื้อมันก็ซื้อ
แต่อันนี้เดี๋ยวเก้าอันเดี๋ยวผมซื้อไว้ไงพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมซื้อก็ได้พี่แต่ว่าผมขอจากจบจบที่เล่นกับพี่ร้อยใบก่อนได้ไหมพี่ไม่งั้นเดี๋ยวมัน มันจะไม่พอเล่นกับพี่ไง เพราะผมยังอาจจะต้องยืมพี่อยู่เลยที่ผมคุยกับพี่ที่เลเวล
มันมันมันก็ใช่อันนั้นอ่ะคืออันนั้นคือคือส่วนนั้นอ่ะมันตัดไปเลยแต่ส่วนนี้ก็คือเองเคลียร์ส่วนนี้มันเรียบร้อยแล้วส่วนนั้นเองยังไงเองก็ค่อยว่ากันแค่นั้นเอง
เอาเป็นอย่างนั้นก็ได้พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นอย่างนั้นก็ได้ครับจะได้จะได้ไม่ต้องยุ่งยากเลยเดี๋ยวผมมาจ่ายพี่เลยนะครับ เก้า เอ็ม แล้วก็ เพิ่มเพิ่มจาก เก้า เอ็ม ใช่ไหมพี่ก็เป็น สิบ สิบแปดถูกไหมพี่
ใช่ครับ
เชี่ยเด็กเกตว่ะเด็กเกต
ได้ได้ครับพี่ได้ได้ได้ครับ
งั้นก็ตามนั้นแล้วก็ ที่หลังก็ปล้นก็เช็คให้มันดูแล้วกันมันมันโดนกระทืบได้นะถ้าไม่ติดถ้าถ้าถ้าไม่ติดว่าคุยกันแล้ว พี่ตีเองวันนี้แล้วล่ะ
ได้ครับพี่อันนี้อันนี้เข้าใจครับพี่เลยไม่ได้เถียงอะไรพี่เลยเพราะว่าฟังฟังผมผิดเองพี่เพราะว่ามันไม่ได้ไม่มีในกฎจริงๆคือน้องมันไปฟังจากตำรวจมามันเลยมานั่นแต่ก็เราต้องอีจากในกฎพี่
อืมนั่นก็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 ตามนั้นครับนั้นพี่เอาแค่ลดให้แล้วกันถือว่าคุยดีก็เอาแค่สิบห้า เอ็ม พอ
ได้ได้ครับพี่เดี๋ยวไม่ไม่เกิน ไม่เกินในดอกสามทุ่มพี่หรือไม่ก็ไม่เกินสองทุ่มนะพี่เดี๋ยวผมเอามาให้นะพี่
แล้วสรุปจะเล่นกันวันไหน
พี่อ่ะพี่อยากเล่นวันไหนครับพี่เลือกเลือกวันได้เลย แต่ผมขอแบบ
หลังสิบ
เรื่องอะไรนะ
หลังสักหลังวันเสาร์อ่ะพี่เพราะเดี๋ยวผมต้อง ผมมีสั่งส่งเงินกับส่งของมามาเล่นกับพี่อยู่พี่
ก็ที่คุยกันก็คือวันวันที่สิบเก้านี่ใช่ไหมที่พี่
ใช่ครับวันเสาร์วันเสาร์
มันก็เป็นวันที่สิบเก้าแล้วกัน
ได้พี่ได้
เออถ้าถ้างั้นก็ไปคุยที่สภาเลยดีกว่าปะสิบเก้า
ได้พี่ได้ครับได้ได้
อาแดง
เอ้ยคน
สภากัน อ่ะนั่นก็นั่นก็ตามนั้นนั่นก็อันนี้แค่ค่านี่พอ โอเคครับสภาครับ
ครับ
ครับจะมาคุยกับ BT เรื่องไอ้โจรวันนั้นนะครับที่ที่เขาเป็นโจร จะนัดตีกันวันที่สิบเก้า
สิบเก้า
สองทุ่มเนาะ BT
สองทุ่มครับพี่สองทุ่มครับ
กี่กี่ใบครับ
ร้อยใบครับ
โอเคครับ
โอเคไหมครับ BT ครับ
พี่เกต พี่เกตครับแล้ววันวันศุกร์ครับชิงทองบ้านเราต้องยังไงครับพี่
วันศุกร์
มันมีชิงทองบ้านนะพี่ เราต้องเปลี่ยนเป็นคู่เราเลยไหม
ของของไดมอนเฮดคู่กับใครอ่ะตอน
คู่กับสายสี่
แล้วของ BT คู่กับใครครับ
ฮิโรชิครับ
ฮิโรชิครับฮิโรชิ
ก็คือต้องเปลี่ยนวันวันไหนวัน
เดี๋ยว
วันวันที่ตีปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมรอพี่ต้ามาแล้วเดี๋ยวผมจะประกาศให้อีกทีนึงว่าจะเปลี่ยนคู่เลยหรือว่าจะเล่นกันก่อนวันหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนคู่ วันที่เราเล่นลีกแล้วเดี๋ยวผมประกาศให้ให้ทราบอีกที
มาพักผ่อนฉันมีแค่เธอรู้เอาไว้ ไม่ให้ไปไหนคนดียังมีเธออยู่ตรงนี้ yeah แล้วขอสตาร์ทเท้าเพื่อมาเจอกันผมอยู่ตรงนี้ baby เธอยังอยากอยู่กับเธอให้พ้นวันและจะมีแค่เธอแค่เธอกับฉัน